สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวเช้ากัน อาหารเช้า วันนี้ ก็มีนี่มีเห็ด มีหน่อไม้ฝรั่ง มีราบาบ้า นี่รสชาติเปรี้ยว อันนี้ต้มแล้วหน่อไม้ฝรั่งรสชาติจืด อันนี้เห็ดหอมค่ะ แล้วก็อันนี้ผักชีล้อมฝรั่งที่วรุตาเพิ่งไปเก็บมา แล้วก็อันนี้เป็น พริกหวาน แล้วก็มี อันนี้นิดหน่อยค่ะ มี ขิง เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ เช้านี้ อาหารเช้านะคะนี่ ก่อนทานข้าว ต้องทานกล้วยรองท้องกันค่ะ ช่วยให้ ลำไส้ระบบย่อยเราดี กล้วยนะคะก็จะมี ช่วยในการย่อย ช่วยในการระบบขับถ่ายด้วย และกล้วยที่มีเปลือกแบบนี้นะคะ เขาไม่ใช่เน่าไม่ได้เสียนะคะ ยิ่งมีสรรพคุณมากในการช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายอย่างดีเลยละค่ะ กล้วยที่นี่ไม่เหมือน บ้านเราค่ะ เป็นกล้วยที่ เขาตัดก่อนที่เขาจะสุกจริง แล้วก็ ต้องคำนวณถึงระยะเวลาในการที่มาถึงสถานที่ที่ผู้บริโภคด้วย ฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นกล้วยที่ สุกระหว่างทาง กินทุกวันค่ะ ก่อนอาหารวันละ2ลูก นี่คืออาหารเช้านะคะ อาหารเช้า อร่อยอร่อย วันนี้แดดดีดี ลมพัดอากาศสบายสบายข้างนอก นั่งทานข้าวข้างในบ้าน เมืองไทยเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝนน่าจะเริ่มตกกันแล้วเนาะ หรือยังไม่ตกกัน มาทานกันเลยค่ะ คั่วกลิ้งน่าทานไหมคะ เผ็ด เห็ดหอมต้มค่ะ ต้มด้วยน้ำธรรมดา ได้ดับเผ็ด ขิงค่ะ หั่นกินสดๆเลย อร่อย กลิ่นหอมขิง อันนี้หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ต้มแล้วก็จะนุ่ม อันนี้เป็นราบาบ้าค่ะ ส่วนที่นี่เขาจะใช้ทำเป็นพาย หรือว่าทำเป็นขนมเค้ก แต่วรุตาจะเอามากินสดค่ะ เพราะรสชาติก็จะเปรี้ยวจะได้ อร่อยค่ะ กินสด ใครที่ไม่เคยทานสด ลองดูนะคะ อร่อย มาทานด้วยกันแล้วค่ะ อันนี้สมุนไพร ที่ในสวนเพิ่งเก็บมาเมื่อกี้ค่ะ นี่คือผักชีล้อมฝรั่งค่ะ ที่วรุตาเพิ่งไปเก็บมา ม้วนกินอย่างนี้เลย ผักชีล้อมฝรั่ง กินแล้วรสชาติเหมือนกับผักชีล้อมบ้านเราเลยค่ะ อร่อยทีเดียว ใครที่ ยังไม่เคยลองชิม ลองไปหากินดูนะคะ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมส่วนใหญ่วรุตาก็จะใช้ทำซุป หรือไม่ก็เอามายำ วันนี้อากาศดี อาหารปักษ์ใต้ จะมีรสชาติแซ่บ เผ็ดได้ใจ อันนี้เปรี้ยว ดาบ้าบ้าเปรี้ยว เห็ดจืด หน่อไม้ฝรั่งจืด พริกหวาน รสหวาน อันนี้ก็จืด ผสมปนเปกันไปเลยค่ะ ในการทานอาหารหนึ่งมื้อ อร่อยแบบง่ายๆ ตอนนี้ที่ประเทศเยอรมันเขา ปลดล็อกแล้วนะคะ เขาให้ทุกคน สามารถทำงานได้ แต่ต้อง ทิ้งช่วงห่างเหมือนเดิม 1.5 เมตร ร้านนวดก็เปิดแล้วค่ะ วรุตาก็เปิดร้านแล้ว แต่ลูกค้าไม่เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า คนก็ยังกลัวๆกล้าๆกันอยู่ เพราะว่า อะไรมันก็ไม่เหมือนเดิม เดี๋ยวอยู่กันให้ได้นะคะ ผักชีล้อมฝรั่งเนี่ยอร่อยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลองไปหาทานดูนะคะ ของฟรีที่เรา หาทานกันได้ ตามริมน้ำตาม ข้างทาง กินแบบนี้นึกถึงตำถาดบ้านเราเลยค่ะ ที่เขาใส่ถาดตำส้มตำใส่ ไม่เคยไปทานสักที อยากลองเหมือนกันค่ะว่าเป็นยังไง หน่อไม้ฝรั่ง นุ่มมากเลยค่ะ ต้มแล้ว เผ็ดอ่ะ กินแบบ กินแบบไม่คุยเลย รสชาติเปรี้ยวมากเลยค่ะทีนี้ เพิ่งกินสดเป็นครั้งแรก ปกติเอาไปตองเป็นแกงส้ม เพราะไม่ต้องใส่มะนาว เพราะมีรสชาติเปรี้ยวเหมือนมะยมเลยค่ะ เปรี้ยวเหมือนมะม่วง สามารถเอาไปยำ แทนมะม่วงได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ